เอาละค่ะทุกคนนะคะมาถึงคลิปนี้นะคะ หลังจากที่เราถักนะคะชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังแล้วก็ประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการเย็บตรงไหล่เนี่ยนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาถึงในส่วนของแขนนะคะซึ่งแขนนะคะอันนี้ก็จะทำลายแบบนี้นะคะแต่ต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะว่าอันนี้สีมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ทำในตอนกลางคืนนะคะมันก็เลยดูแบบว่าสีไม่ค่อยจะแบบเหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะคะทีนี้นะคะวิธีการทำแขนนะคะอันนี้ก็จะทำประมาณนี้นะคะซึ่งนะคะตรงปลายแขนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือพอเวลาที่เราไปรีดนะตรงนี้มันก็จะออกพองๆออกหน่อยนะคะอ่ะนะคะในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้จะมาสอนวิธีการทำแขนนะคะทำแขนต่อออกไปนะคะเสร็จแล้วนะคะก็เราจะเริ่มจากตรงนี้นะคะจากมุมนี้นะคะอ่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เอาละค่ะแอนนี่จะเริ่มต่อนะคะจากช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะคะวิธีการนะคะในการทำแขนของแอนนี่ก็คือแบบจะทำแบบง่ายๆนะคะจริงๆมันทำได้2แบบนะคะนั่นก็คือเราจะถักนะคะเป็นชิ้นแขนเสร็จแล้วแล้วค่อยเอามาต่อก็ได้นะคะหรือถักต่อไปเลยแบบนี้นะคะอันนี้จะทำแบบง่ายๆนะคะโดยการถักต่อไปเลยนั่นเองนะคะแถวแรกนะคะหลังจากที่เราเริ่มต้นตรงขอบแขนเนี่ยนะคะแล้วก็โซ่3นะคะตรงนี้นะคะเราจะทำพอ1คอนะคะ ทำพอ1คอ ไปเรื่อยๆนะคะจนรอบแขนเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะตรงนี้นะคะอันนี้จะทำนะคะช่องละ2F นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ มาถึงตรงนี้นะคะแล้วก็ทำ พอ1คอ2ครั้งนะคะ แบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วก็ข้ามมาตรงนี้นะคะ ทำถัก F หรือว่าพอ1คอนะคะในช่องแบบนี้นะคะ ช่องละ2นะคะ ช่องละ2คือเราจะบอกเป็นจำนวนไม่ได้นะคะเพราะว่าขอบแขนของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะคะเพราะบางคนทำแขนกว้างทำแขนแคบนะคะหลักที่ได้มันก็จะไม่เท่ากันนั่นเองนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะในแถวแรกทำไปเรื่อยๆเลยนะคะจนจบแถวนะคะ นะคะ ก็คือช่องละ 2F นั่นเองพอ1คอ2ครั้งในรูเดียวกันนะคะก็คือถักให้มันได้อย่างนี้นะคะ หรือจะเอาเยอะกว่านั้นก็ได้นะคะถ้าต้องการให้แขนมันพองมากๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะถักพอ1คอในส่วนนี้นะคะไปแบบเยอะๆได้เลยนะคะอ่ะถักไปจนรอบแขนเลยนะคะจนมาถึง ตรงนี้เลยนะคะ เอาละค่ะเมื่อเราถักนะคะจนรอบแล้วนะคะ มันก็จะได้ในลักษณะนี้เนาะนะคะแถวต่อไปนะคะเราก็ทำเหมือนแบบถักคือจริงๆแล้วนะตรงแขนนะเราจะทำแบบไหนก็ได้เนาะนะคะแต่ว่าอันนี้ให้เป็นแนวทางก็แล้วกันเนาะนะอันตรงนี้นะคะเราก็พอ1คอนะคะอีก4ครั้งโซ่3ก่อนแล้วก็พอ1คอ4ครั้ง ในหลักเดียวกันนะคะ มันก็จะได้ทั้งหมดเป็น5นะคะ ทำแบบง่ายๆเลยนะคะอันนี้นะคะใครจะทำแบบไหนก็คือไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะแล้วเราก็เว้นมา4หลักนะคะมาลงหลักที่5แล้วก็พอ1คอ5ครั้งเหมือนเดิมนะคะ5ครั้งในหลักในรูเดียวกันเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะเราไม่ต้องสนใจนะคะว่ามันจะได้กี่ดอกเนาะนะคะก็ทำไปเรื่อยๆจนจบแถวเลยนะคะ พอ1คอ5ครั้งแบบนี้นะคะแล้วก็ข้ามมา4หลักนะคะมาลงหลักที่5แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำไปแบบนี้นะคะจนจบแถวเลยนะคะ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้เนาะนะคะอ่ะทำไปจนครบแถวเลยนะคะ เอาละค่ะเมื่อทำจนจบแถวนะคะเราก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะต่อไปนะคะ ก็นะคะอันนี้นะคะหลังจากนี้เราก็จะทำพอ1คอนะคะให้ครบทุกหลักเลยนะคะทำง่ายๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทำพอ1คอไปให้ครบทุกหลักเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ปึ๊บ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทำลักษณะคล้ายๆกับตัวเสื้อแบบที่แล้วอะค่ะแบบที่22เนาะก็ทำไปจนจบแถวเลย นะคะ เอาละค่ะเมื่อนะคะเราทำจบแถวแล้วนะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนะคะแถวถัดมานะคะเราก็โซ่นะคะทำโซ่ขึ้นมา5นะคะแล้วเราก็ข้ามมา2หลักนะคะก็ทำพอ1คอนะคะ1ครั้งแล้วก็โซ่2แล้วก็ข้าม2หลักนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็ข้าม2หลัก นะคะทำแบบนี้นะคะไปจนจบแถวเลยนะคะ แบบนี้นะคะ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะอ่ะนะคะคราวนี้ก็จะง่ายๆละนะคะทีนี้นะคะพอเราจบแถวนี้เนาะพอเราได้พอ1คอแบบนี้นะคะแถวต่อมานะคะเราก็ทำพอ1คอให้ครบทุกหลักนะคะเสร็จแล้วก็เริ่มใหม่แบบนี้เลยนะคะทีนี้นะคะความยาวของแขนนะแล้วแต่ทุกคนจะชอบเลยนะคะของแอนนี่จะทำเป็นทั้งหมด5ช่วงลายนะคะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็ทำปลายแขนนะคะอ่ะทุกคนลองทำแบบนี้นะคะทำตามไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีนึงนะคะเรื่องของการลดแขนนะคะ เอาละค่ะหลังจากที่เราทำแขนนะคะได้ความยาวนะคะตามที่เราต้องการแล้วนะคะทีนี้นะคะแอนนี่ก็จะมาสาธิตวิธีการทำแขนให้มันเล็กลงแบบนี้นะคะซึ่งก็ไม่ยากเลยนะคะทีนี้พอเราทำได้เสร็จอันนี้ทำทั้งหมด5แถวเนาะก็คือนับ1 2 3 4 5แล้วก็แถวสุดท้ายก็จะถักแบบนี้นะคะก็คือพอ1คอแล้วก็โซ่2นะคะทีนี้นะคะตรงนี้นะคะวิธีการ จะทำให้มันแบบว่าเล็กลงนะคะนั่นก็คือเราต้องพยายามเราต้องลดโซ่นั่นเองนะคะตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะ ใช้วิธีการ โซ่3ขึ้นมานะคะแล้วก็ เราจะใช้ พอ1คอในช่องว่างแบบนี้นะคะก็คือทำแบบนี้นะคะก็ทำทั้งหมดไปอย่างนี้นะคะ ก็คือไม่มีโซ่คั่นนะคะก็พอ1คอในช่องว่างนี้นะคะก็ทำไปทั้งหมดนะคะจนจบแถวเลยนะคะ นี่นะคะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะแขนมันก็จะค่อยๆเล็กลงนะคะแต่ว่าถ้าใครแขนใหญ่นะคะก็นะคะไม่ต้องลด สามารถที่จะข้ามหลักได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจน จบแถวเลยนะคะ นี่ นะคะ ทำไปจนจบแถวเลย พอหนึ่งคอไปเรื่อยๆเลยนะคะแขนมันก็จะค่อยๆเล็กลงนะคะ ในขณะที่เราทำเราก็ดูด้วยนะคะว่ามันเล็กไปหรือใหญ่ไปหรือเปล่าหรือว่าได้พอดีกับที่เรา กับแขนเราหรือยังนะคะ นี่นะคะ ก็ ทำไปจนจบเลย แบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะพอเราทำจบแถวนะคะเสื้อมันก็จะแขนเสื้อมันก็จะค่อยๆนะคะยุบเข้ามานะคะแถวต่อมานะคะเราก็ถักนะคะถักพอหนึ่งคอนะคะ ตามหลักนี้เลยนะคะตามแถวนี้เลยนะคะ ให้มันลงทุกช่องนะคะ ก็โซ่3นะคะแล้วก็ถักพอหนึ่งคอขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักพอหนึ่งคอขึ้นไปเลยนะคะก็คือถักตามแถวที่เราได้นะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะพอหนึ่งคอลงไปเรื่อยๆจนกว่านะคะเราจะ ได้แถวที่พอใจนะคะซึ่งแอนนี่ก็จะถักประมาณ ข้างนี้ก็จะถักประมาณนี้ค่ะ นับจากตรงนี้ก็1 2 3 3แถวนะคะก็นะคะหลังจากที่เราทำได้3แถวนะคะเราก็นำไปรีดนะคะแล้วก็ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะส่วนเรื่องของการเก็บคอนะคะเดี๋ยวมาดูแบบคร่าวๆกันนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะจนจบแถวนะคะ พอเราทำเสร็จนะคะแขนที่ได้ก็จะเป็น ในลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นแบบ แขนแบบถ้าเวลาเอาไปรีดแล้วนะมันก็จะกลายเป็นแขนตุ๊กตาแต่ว่าแขนตุ๊กตาที่ไม่ค่อยพองมากเท่าไหร่นะคะส่วนอีกข้างหนึ่งก็เป็นแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะก็เป็นวิธีการเก็บคอนะคะวิธีการเก็บคอก็ทำคล้ายๆกับตรงแขนก็ได้นะคะก็คือ อันดับแรกเราก็ใช้วิธีการแบบควักก่อนนะคะคอทอนะคะรอบ คอก่อนนะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะใครจะมีไอเดียทำลายแบบไหนนะคะก็สามารถที่จะทำได้เลยนะคะพอนะคะเก็บคอเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็นำไปรีดนะคะก็เป็นอันว่านะคะเสร็จนะคะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะคะ ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการถักเสื้อแบบที่ 24 นี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเผื่อจะมีคลิปดีๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะมีอะไรเด็ดๆมาสอนโปรดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ